สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่ามีอะไรแกงอาโจคะ
มื้อนี้เดี๋ยว คุณย่าจะไปหาแนวแกงหนุ่มโจก่อนเพราะว่าหมู่บ้านมันกับว่าเฮ็ดคอนเทนต์ให้คุณแม่ วันนี้คุณแม่ ทนไม่ได้แล้วต้องไปค่ะ ไป ตามมาดู
ตามมาเลยค่ะ
โอ้เดี๋ยวพี่น้องจะไปเบิ่งคลิปช่องครัวลำเพลินเนี่ยเพิ่นได้ยังมาฝากลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งเดี๋ยวพี่น้องครัวลำเพลินเพิ่นได้ยังมาฝากลูกได้เด้อเด้อ
<laughs> เดี๋ยวอย่าปากเด้อเดี๋ยวจะเฝ้าเดี๋ยวคุณแม่สิแกล้งหนุ่มโจเด้อ
มียังล่ะแม่ มียังมาเซอร์ไพรส์ลูกเนาะ แม่นแม่นกำลังนำเงินอยู่ กำลังนำเงินที่พระเอกนางเอก
เอา
ทีมนักแสดงจะไปมอบให้ผู้อยู่เบื้องหลังจากบากกำลังนับกันแม่ยังบ่นี่แม่ยังบ่นี่
มื้อนี้คุณแม่มีแนวมาให้หนุ่มโจ
ฮะ
มีแนวมาให้หนุ่มโจ
แมงน้อยเนาะ
นี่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 หมู่บ้านนี่กะหมู่บ้านเสียวมาให้แต่หมู่บ้านนี่ล่ะแต่ว่าหมู่บ้านนี่บ่ว่างบ่ว่าง
ฮะ ท้องบ่ ท้องบ่
บ่แม่นบักข้อดอก ห้องก็บ่แม่นแต่ว่าจังน้อยจะเปิดเบิ่งเอาหุบไปก่อนหุบไปก่อน เอา
เปิดเลยบ่เลย บ่เบียวได้เลย
เปิดบ่เปิดบ่ เปิด
เปิดไหมคะ
เปิดเลยจ้าเปิดเลยพะนะ
เปิดเลยบ่
เออเซอร์ไพรส์
เสื้อไฟอีหยังบ่
เซอร์ไพรส์ ยกดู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  ยกดูยกดู ปลาหมดเบิ่งบ่ได้ปลาหมด
โว้ย เป็นหยังอีก
เอาคือว่า
แบบไหนอีก
นุ่มโจอยากเป็นสาวรอบ่แม่นบ่
โอ้ปลามาจะใส่เอ๋โอ้เต็มเลยปะเนี่ย ว่าปั้วมานะ
คือว่านุ่มโจอยากเป็นสาวรอแม่
ไปเหมามาแต่ห่างอยู่ใส่เอ๋600อะไร600 700
เขาที ได้ยินว่านุ่มโจอยากเป็นสาวรอนั่นนะช่วงจากนี้ไปนี่เมื่อปีฟ้องว่าแม่นสิอยากเป็นสาวรอนั่นน่ะ
โอ้ย โอ้โห แสดงว่ามีแฟนคลับ FC เบิ่งเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านบ่ว่าน้องโจสิไปจ้างหญิงนางฟ้าหน้าฮ้านบ่ โอ
สาวรอสาว้รอ โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
มา หมายถึงว่าคนมีคนไปซ้อเจ้าติ
บ่แล้ว อันนี้บ่ได้คนว่าซอเด้คุณแม่คิดเองเด้คุณแม่คิดเองเด้ ว่าแม่นว่าหยังเด้ อยากให้หนุ่มโจหมายถึงว่า อาจจะเป็นสาวสวยหรือ สาวรอติเขาเอิ้นว่าสาวรอ
โอ้แบบไหนอีกเสียเพชรจะได้บ่เนี่ย
เอาบ่ล่ะ ก็แล้วแต่แล้วแล้วแต่เจ้าแล้ว
โอ้
เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดเจ้าก็แล้วแต่เจ้าเด้อความสามารถของเจ้าแล้วแต่ อันนี้ความคิดจากคุณแม่เด้เนี่ย
โอ้ยเนาะ แสดงเพลงเงินนางฟ้าหน้าฮ้านแสดงว่าเพิ่นได้เบิ่งคลิป
โอ้ย
มีหลายสีนะคะทุกคนค่ะ
มีหลายสีด้วยค่ะ
วันนี้เฮ็ดจะได้บ่ดี
มีหลายสีพี่น้อง
พอดีเลยจ้าสิไปไทยเล่น MV จ้า
เอาเฮ็ดกันนะเฮ็ดกันนะโอ้ยก็เอาขึ้นทั้งพี่เนี่ย เอาเฮ็ดทำทา
ก็บ่ได้ใส่เนาะบ่ฮู้เลยเนาะ
ทำทาเฮ็ดสาวรอดูบัดนี้เฮ็ดสาวรอ เฮ็ดสาวรอ
สวัสดีจ้านางฟ้านาห้านจ้า
อยาก
นี่รีบไปเบิ่งช่องครัวลำเพิ่น
อยากให้นุ่มโจเป็นสาวรอ มือใดก่อนมือปิดวง ฮาเทียเสื้อไผ่แล้ว บ่ธรรมดาเด้บ่ธรรมดาเด้เอาเจ้ามีความสามารถ
ได้อยู่ ได้คอนเทนต์นี้ได้
เอา เจ้ามีความสามารถหยังเอาเจ้าสิคิดว่าคุณแม่สุภาพนี่คิดหยังกับเจ้าเอาคิดไปเลย
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ลูกสาวนุ่มโจเลยเอานุ่มโจเป็นคนสุดท้ายมันนะออกมาเป็นบักทึกจ้อย
ออกมาเป็นบักเถิกบัดนี้อัน เจ็บท้องนุ่มจูเด้อมีนุ่มจูน่ะเจ็บท้องยังขึ้นจะว่า6 โมงเช้าจะว่าสิเป็นลมพี่น้องพอเป็นลมบัดนี้อันข้าเจ้าออกมาแล้วพอคลอดออกมาแล้วบัดนี้ข้าเจ้ายกขึ้น อันยกขึ้นมาเป็นผู้ใต้มานะหามแหลกกอดตอดอยู่ <laughs> ดีใจเบิดว่ามันไม่ยิ่งตีสันดอก <laughs>
บัดนี้จะได้บัดนี้โอ้ยบ่ฝากขึ้นไปเลยบ่
เอา ฝากขึ้นไว้
ฝากขึ้นไปเดี๋ยวมัน
เอาฝากไว้ไว้เด้
เข้าบ้านจังเอาแม่นฝากขึ้นไปก่อน
ว่าเป็นหยังว่าเป็นหยังเอามา แม่รับไว้ก่อนเดี๋ยวคันสั้นก็บ่เอาค่ะฮอดมือจังมาเอาขึ้นไปคันสิเฮ็ด
ฮอดมือแม่น
คันสิแต่งตัวจังมาเอา
วันที่15
โอเคโอเค อันนี้สมมุติว่าบ่แม่นอุปโลกเด้พี่น้องนุ่มโจแล้วว่าเอามาให้นุ่มโจแล้วบัดนี้เพิ่นว่าฝากขึ้นแม่ไว้ว่าซั่น บ่ทันได้ว่าเดี๋ยวฮอดมือแต่งฮอดมือเพิ่นน่ะ แต่งตัวสวยๆเพิ่นจะสิมาเอาน้ำแม่ไปว่าซั่น ก็บ่เป็นหยังดอก
ได้ของฝากได้ฝากเล่าไปก่อน พี่น้องครับเราได้ยังมาฝากอยู่ในถุงพี่น้องจะไปลงอยู่ในคลิปช่องครัวลำเพื่อน
อันนี้บ่แม่นแจงนุ่มโจเด้ <laughs> อุปโลก
4,000 บาท อันนี้ 4,000 บาท
แม่สุภาพไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดาจริง
ไม่ธรรมดาแม่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้เงินก็ให้อาจารย์นักดนตรี
ติดไหมนะเดนตรีกับผู้อยู่เบื้องหลัง
อ๋อ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมีเสื้อผ้ากับเด็กน้อยคือกันละผู้ใดที่ได้รางวัลหลายๆก็จะมีเสื้อผ้าน้ำเขาคือกัน เขาสิมาซับให้แม่บ่แม่นแม่ไปซับให้เขาเด้
อ่า
เดี๋ยวให้เขามาซับให้แม่เพราะว่าวันปิดฤดูกาล คือต้องมีมาให้ ผู้ก่อตั้งวงเดี๋ยวแม่จะมีเซอร์ไพรส์ ดีไหม
ยอดแม่ แม่สุดยอดอยู่แล้ว
ต้องมี
รอลุ้นมาสิได้จักบาทครับ
เอาพี่น้อง
ค่ะทุกคนค่ะ
แม่ นี่ครับงานดี
สวัสดีค่ะป๋ามดสวัสดีค่ะ
ป่ามดป่าแมงเป็นคนป่ามดป่าแมงเป็นคนนับ
ตอนนี้กำลัง
มื้อนี้ กินข้าวไปมื้อนี้กินข้าวไป ข้าวหรือยัง
ยัง
ยัง ได้อะไรกินน่ะ
ผมกินแล้วผมกินตอนเย็นแล้วผมกินมื้อเดียว
อ๋อกินมื้อเดียว
ไม่กินแล้วแม่ไม่กินแล้วไม่กินแล้วพอแม่พอแล้ว
เราลุงมาวันนี้จะปา
ทุกคนค่ะ ตอนนี้กำลังรับเงินอยู่นะคะ
ฮะ
ตอนนี้เรากำลังนับเงิน
นับเงินจะเอาไปแจกคนอยู่เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
เบื้องหลัง
คนที่อยู่เบื้องหลัง
อาจารย์นักดนตรีอะไรเงี้ย เอาให้เต็มคลิปไปเลย
อันนี้เราได้มาจากไหน
ก็ศิลปิน
โอ้โหยังหน่อยอยู่ได้ขนาด เอาไปแต่นั่งให้อยู่ดอกนั่งได้มือละหลาย เราก็ดีใจอ่ะดีใจแทนที่ลาอยู่ดอก ที่แฟนคลับ FC มาให้กำลังใจเพราะว่าจะเป็นข้าวของเงินทองเงินทุกบาททุกสตางค์ให้น้องอุ๋งอิงก็คือหลานสาวก็คือโอเคเนาะ ที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องแฟนคลับ FC ทั่วโลก มื้อนี้กับพ่อธรรมดาเด้แฟนคลับ FC กับมาหลาย
ตับละร้อยตับละร้อยเลยป้า
โอเค ไปแล้วบัดนี้ไปแล้วเด้ไปแล้วเด้บัดนี้ ไปแล้วเด้
ครับแม่โอเคครับ
ไปแล้วนะคะ
เดี๋ยว ยังว่ากันไหมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้คลิปหน้า
ถ้ามีอะไรที่รถแม่เดี๋ยวผมอยากกินผมไปกินเอง
ไม่มีอะไรให้กินหรอกวันนี้เนี่ย ไม่มีอะไรให้กิน <laughs>
ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนชมคลิปนี้ด้วยความบันเทิงนะคะ
เราไปรถตู้กัน ฮะ เราไปรถตู้กัน
ชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะคะ อย่าดราม่านะคะ
อย่ามาด่ามากอย่ามาล่ามากข่อยเด้อ
ชม อย่าดราม่านะคะ คลิปนี้งดดราม่าใดๆทั้งนั้นนะคะ
ไม่ด่ามานะอย่าล่ามาเด้ออย่าล่ามาบ่ได้แกงนี่บ่ได้แกงถือว่าเป็นธรรมดา เอาโอเคค่ะคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่ คลิปหน้าคอยเบิ่งกันไหม
จุ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะช่องครัวลู่เพลินเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ดีค่ะ
Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโล โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึบ
บักโม่บักแตงจวดจาฟาด พันนะ
พัดนะเอามาโหลดเอามาโหลด บ๊ายบาย